ครับ ใช้โปรเจคเตอร์ฉายเป็นน้ำนะครับม่านน้ำ <coughs> ที่ใต้สะพาน เป็นโปรเจคเตอร์ฉายเป็นม่านน้ำ ฉากน้ำ
ไหนว่าดู
ใต้สะพานใต้สะพาน
ดูแล้วเราเป็นออเดอร์ยังวัน อ๋อเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ๋อคอยนี่เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ดูอ้วนดู
ฉายโปรเจคเตอร์ ใช้ สายน้ำมาเป็นฉาก ใช้สายน้ำเป็นฉากโปรเจคเตอร์
โอ้สุดยอดเปล่า
นะฮะ
ไม่รู้เนี่ยเขาแสดงไฟอะไรอย่างเงี้ย ไม่อร่อยของไทยอร่อยกว่า
ครับ ฉายโปรเจคเตอร์ใต้สะพาน ถนนวิ่งนะครับสะพานข้ามแม่น้ำโอเจียงนะครับ ความกว้างของสะพานนี้ประมาณ1 กิโลครับ แม่น้ำประมาณกว้างประมาณ1 กิโล ฉายโปรเจคเตอร์ ใช้ฉากเป็นน้ำ วันนี้วันที่ 7 เดือน 9 ปี 67ที่เมือง WENZHOU มณฑลเจ้อเจียงประเทศจีน